สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับกระผมอีกหนึ่งคลิป วันนี้จะนำแนวทางของสูตรวิ่งทั้ง 3 สูตรนะครับ งวดที่ 1 กันยายน 2568 เรามาชมสูตรวิ่งทั้ง 3 สูตร สูตรที่ 1 วิ่งที่ 5 สูตรที่ 2 เราวิ่งที่ 8 สูตรที่ 3 วิ่งที่ 6 กับ 1 นะครับสำหรับงวดที่ผ่านมา 16 สิงหา 68 เลขก็ออกไปอย่างนี้เลยนะครับ 9 4 4 8 6 5นะครับมันก็สลับหลักนิดหน่อยนะครับคุณครับ ก็ก่อนชมสูตรวิ่งทั้ง 3 สูตร โปรดได้มาฟังคำเตือนก่อนนะครับสำหรับงวด 1 กันยายน 68 คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ขอบพระคุณนะครับสำหรับคุณที่อยากจะได้สูตรใบแดงนะครับคุณครับก็นะครับนี่นะครับอาจารย์เต็มใจให้ทุกท่านนะครับ เพราะว่าในคลิปชุดตัวนี้นะครับ อาจารย์ให้ตั้งแต่สมัยทำใหม่ๆเลยนะครับ คุณก็ได้กันไปเยอะแล้วนะครับ บางท่านก็ได้มีหลักการก็ชมเชยนะครับ ก็บอกว่าได้พอมีหลักการการเล่นนะครับ ก็เลยได้ถูกบ้างผิดบ้างนะครับ แต่เราได้ตัวเดียวเนี่ยมันก็36หางนะครับ คือไม่ผิดเลยนะครับ ก็ถูกตลอดเพราะเป็นสูตรอมตะ ถ้าหากว่าได้2ตัวเราก็เหลือแค่8ชุดเท่านั้นเองนะครับ ก็แบบนี้เลยนะครับ ไม่ทราบว่าจะแคปเสร็จหรือยังนะครับคุณครับ ก็ขยายไม่ได้นะครับ ถ้าหากขึ้นมาอย่างนี้มันก็ล้นเลยนะครับ ล้นเลยนะครับ ก็ได้แค่นี้นะครับเพราะเราใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ ที่ทำคลิปนี่นะครับคุณครับ ก็ยังไม่มีกล้องไม่มีอะไรเป็นมาตรฐานเขาหรอกนะครับ ไม่ทราบว่าแคปเสร็จหรือยังนะครับ มันแค่12 ชุดนะครับ ก็ครบนะครับ ก็แถวบนมัน681นะครับ แถวล่างมัน591ก็แค่นี้นะครับคงจะเสร็จแล้วนะครับคุณครับ ก็นำไปใช้นะครับ ได้ตัวเดียวถ้าหากว่าเลขไม่ออกเบิ้ลนะครับ แบบหามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ถูกแน่นอนนะครับเลขเบิ้ลเรียงถูกนะครับ อย่างเช่นออกที่อะไรครับ687อะไรเราถูกตรงเลยนะครับ มันแบบนี้นะครับ ใช้ได้ครับใช้ได้ครับนะครับสำหรับสูตรนี้ ก็คงจะได้แคปกันทั่วถึงแล้วนะครับสำหรับคุณที่เพิ่งเข้ามาชมในช่องให้แม่นๆใหม่นะครับคุณครับ แล้วก็นะครับงวด1 กันยานะครับ เราก็ทำแบบนี้นะครับ เมื่อสักครู่เราทำเสร็จไปแล้วนะครับ แต่เรารู้สึกจะพูดอะไรไปเกี่ยวกับท่านที่นะครับพูดบอกว่าอาจารย์ชอบพูดสลับหลักอะไรแล้วมันเวียนหัวมันอะไรเนี่ยนะคุณครับ <laughs> บางครั้งเลขเราทำได้อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยอย่าง3อย่างเงี้ยแล้วก็มา9แล้วก็มา3อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็สลับหลักกันไปวุ่นวายไปหมดนะครับ แต่แล้วเลขมันอาจารย์ก็บอกว่ามันออกแบบนี้นะครับ392คุณครับ ก็จงนะครับใช้วิจารณญาณนะครับคุณครับ บางครั้งเราพูดอาจจะสลับเพราะเลขเราทำได้อย่างเช่นตัวที่เราจะทำให้ดูงวดที่ออกผ่านไปมัน 5ตัวนี้นะครับมันจริงหรือไม่นะครับ อาจารย์ก็จำเป็นจะต้องพูดว่า5มา586นะครับ มัน586อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เลขมันไม่ได้ออก586อ่ะมันออก865อย่างเงี้ยครับคุณครับก็มันไม่ได้สาระสำคัญเลยนะครับ นี่นะครับตัวเราทำมาแล้วกี่งวดแล้วหลายงวดแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาต่อการชมไงครับเพราะ นะครับก็ บางท่านก็ไม่ให้พูดนะครับ แต่อาจารย์ก็ต้องพูดนะครับ เพราะต้อง เสียงส่วนใหญ่นะครับ ให้พูด เสียงส่วนไม่เท่าไหร่ก็บอกไม่ต้องพูด ก็มันมีค่าเท่ากันนะครับ ก็ปิดเสียงก็แค่นั้นเองนะครับ <laughs> ก็คือจบบางท่านแนะนำปิดเสียงเลย บางท่านก็บอกไม่ต้องให้อาจารย์อ่านคอมเมนต์มันไม่ได้นะครับ เพราะคอมเมนต์มีความหมายนะครับ ว่าเราสื่อสารกับท่านไปเนี่ยนะครับ และตอนนี้นะครับมีหลายท่านนะครับที่นะครับมีเลขดีๆในใจมีเลขที่ว่าสูตรดีๆนะครับ เดี๋ยวเราจะได้มาเอามานะครับ ถ้าหากว่าท่านได้นำมาให้อาจารย์เนี่ยนะครับ เราก็จะได้เผยแผ่ให้คุณจะได้มีบุญมีกุศลด้วยกันนะครับเพราะถ้าหากว่าทำให้เขาถูกหวยนี่บางคนไม่ถูกเลยนะครับ ซื้อมีแต่หายหายหายนะครับ เดี๋ยวนี้มาเจอช่องให้มันแม่นเข้าเนี่ย ท่านบอกมันมีหลักการแล้วท่านไปทำเองเล่นเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็สบายใจนะครับ พอได้ค่าขนมบ้างอะไรอย่างเงี้ย มาเริ่มเลยนะครับ สูตรตัวแรกนี่เราได้เนี่ยนะครับ คือออกที่392นะครับเราทำ3สูตรนะครับคุณครับแบบโลโก้ซึ่งเขียนให้ชมนี่นะครับว่า3สูตรนะครับ แล้วก็มาช่วงนี้นะครับก็คือถูกที่2แล้วก็4แล้วก็6นะครับในใบแดงของเราก็ถูกตรงนะครับ แล้วก็มาตัวนี้นะครับใบแดงของเราไม่ถูกตรงนะครับเราได้4เราได้2เราได้3อย่างเงี้ย นะครับ เราจะพูดว่าเอา3มา4 2อะไรอย่างนี้มันก็ไม่ได้นะครับ เพราะตามสูตรเราการทำสูตรนี่นะครับคุณครับมันต้องใช้มันสมองและใช้สมาธิจริงๆนะครับถึงจะเป็นตัวเลขออกมานะครับ แล้วก็มันถูกที่ตัวนี้นะครับมันเราได้สลับหลักนะครับ เพราะเราได้ตรงแบบนี้มาแล้วเราก็คิดว่ามันคงจะตรงแบบนี้ แต่เราก็จับ อย่างนี้นะครับจับ4 2แล้วมาเอา3กับ9ขึ้นไปเสียบนะครับบางครั้งเราก็อาจจะถูกตรง นะครับแล้วก็มาดูงวดนี้มันได้ตัวเดียวมันชนกันอย่างเงี้ยนะครับเราก็ได้อีกตัวเราก็ยังถูกล่างนะครับเนี่ยแล้วก็เอา5นะครับ5 5 2แล้วก็9อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับมันมาแค่2ตัวอันนี้จริงเราจับนะครับงวดนั้นเราก็จับนะครับเนี่ย529จับนะครับแต่ก็ออกแค่2ตัวนะครับก็ไปเอา8มา เราไปจับ ฟันนาทีสุดท้ายนะครับแล้วก็พร้อมกับเขียนโลโก้ด้วยนะครับ5 8 5 1นะครับอย่างนี้นะครับมันก็ออกไปแค่52นะครับตัวนี้ ออกไปที่8 5 2 8 5 2นะครับเลข นะครับแล้วก็มาดูสูตรงวดที่แล้วนะครับมันได้อย่างนี้จริงหรือไม่นะครับแม้กระทั่งการเขียนโลโก้อาจารย์ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะทุกอย่างเอาลงไปในคอมนี่นะครับมันมีความผิดทั้งนั้นนะครับถ้าหากว่าไม่มีความจริงคือเขาเรียกว่าอะไรครับเอาความเท็จนะครับไปสู่ระบบคอมนะครับ นะครับ อาจารย์ก็รู้ดีนะครับ นี่นะครับเราดูตัวบนเราได้แล้วนะครับ เราได้ตัวเก่านี่ครับ4กับ5นี่นะครับเนี่ยตัวแรกนะครับเนี่ยคือตัวแรกตามนี้นะครับเราได้5นะครับ บางคอมเมนต์นะครับท่านบอกว่าชอบพูดสลับหลักให้เวียนหัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> เนี่ยคุณครับเนี่ยมันเราได้5แล้วตัวที่2เราได้อะไรครับ มันตามโลโก้จริงหรือไม่นะครับเนี่ยเราเอาเนี่ยนะครับเนี่ยตั้งหลักหมื่นแล้วก็เลข4 5ของเราทำแบบนี้นะครับเราได้อะไรครับ เราได้8นะครับโอ้เป็นตัวแดงไปเลยนะครับไม่เป็นไร นะครับบางทีมันขาดสมาธิมันอย่างเงี้ยนะครับคุณครับ เนี่ย58ใช่ไหมครับแล้วก็มาดูตัวล่างของเราเราได้อะไรครับ เราได้ตัวนี้จริงหรือไม่นะครับเนี่ย6กับ1อย่างเงี้ยนะครับ ดูนะครับเราได้อะไรจริงๆไหมครับ ตามสูตรเลยนะครับ6เนี่ย3บวก3ได้6นะครับตัวนี้เราได้1เนี่ยคุณครับมันได้จริงๆไหมครับมันได้อย่างนี้เลยนะครับตามที่เรา นะครับเลขมันออกไปที่อะไรครับ8 6 5อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยอาจารย์ก็ทำอาจารย์ก็บอกว่า5 8 6เพราะ8ตอนนั้นมันกำลังเข้าหลัก10ใช่ไหมครับเนี่ยเราจับดูอย่างเงี้ยมันเข้าหลัก10มันก็น่าจะหลัก10หลัก10อะไรอย่างเงี้ยผลสุดท้ายนะครับ8ไปหลักร้อยเลยนะครับเนี่ยไปหลักร้อยนะครับอย่างเงี้ยนะครับ อาจารย์ก็ถูกแต่มันได้น้อยนะครับคุณครับก็ได้น้อย บางท่านถูกหลายใบเลยนะครับบางท่านถูกหลายใบเลยครับสำหรับท่านที่ ศรัทธานะครับเรียกว่าศรัทธากับการสูตรหวยนะครับอาจารย์ก็บอกอย่าเชื่ออาจารย์นะครับเชื่อสูตรนะครับเพราะอาจารย์มีหน้าที่ทำให้คุณเผยแผ่ให้คุณได้เอาไปพิจารณากันแค่นั้นเองนะครับ เลขมันจะออกหรือไม่ออกนั้นเราก็ไม่ทราบจริงๆนะครับก็ทำไปตามสูตรที่มันเคยถูกแล้วก็เคยประสบความสำเร็จมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็สำหรับงวดนี้นะครับแล้วก็ใบแดงของเรานะครับตัวนี้มันคุณก็เห็นอยู่แล้วนะครับ มันเข้าสลับหลักกันนะครับนี่เห็นไหมครับเนี่ย685นะครับ ทั้งที่เราจับ586อะไรเงี้ยมันก็ไม่ถูกนะครับมันก็ออกไปที่865นะครับ865เลยครับ แล้วก็มาดูงวดนี้นะครับ1กันยาหวยสัญจร อาจารย์ก็ค่อนข้างนะครับจันมันไม่บอกท่านเรียนคุณท่านเลยนะครับว่ามัน <laughs> เลขบางทีเราวิ่งมาดีๆนี่มันหายเลยก็ได้นะครับ เพราะ ต่อไปนี่เราจะต้องใช้ใบแดงของเราแล้วเพราะท่านมีใช้แล้วท่านก็คงจะได้สูตรของอาจารย์แล้วท่านก็ไปจับเอาเองเลยนะครับบางทีอาจารย์จับพลาดอย่างเงี้ย เราได้อะไรครับตัวแรกสูตรแรกนะครับสูตรที่1เราได้ที่ 7 7เขียนยาวไปเลยนะครับ7 7นะครับเนี่ย7 7นะครับแล้วก็8เนี่ยนะครับเนี่ยคือ8เราเป็นตัววิ่งใช่ไหมครับแต่ทีนี้มันจะบังคับมันเคยมา2ตัวแบบนี้แล้วก็มาดูสูตรที่2เราได้อะไรครับ เราได้7ตัวเดียวเนี่ยนะครับเนี่ยมันเคยออก2ตัวได้ใช่ไหมครับเนี่ยเราก็มองดูนะครับเลขถ้าตัวล่างเขาหลุดนะครับมันเบิ้ลมันก็ต้องออกแค่2ตัว7 8 7อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ โปรดได้พิจารณาดูนะครับสำหรับคุณที่ รักของอาจารย์ให้แม่นๆอาจารย์ให้แม่นๆนะครับคุณครับอาจารย์ก็ทำได้แค่นี้เองนะครับ ก็ มัน แล้วก็มาดูตัวล่างของเราเราไม่มีตัวเลือกงวดนี้นะครับถ้าเขายังอยู่นะครับเราก็อาจจะมีโชคนะครับ เราได้อะไรครับ9 9เนี่ยมันเท่ากับได้ชุดเดียวเลยใช่ไหมครับเนี่ยมันได้ชุดเดียวเลยนะครับเนี่ย เราก็ไม่ทราบว่า <laughs> มันจะออกแบบไหนนะครับแต่ความชอบของอาจารย์นะครับก็อาจารย์ก็คิดว่านะครับเขาชอบเอาวางหลักร้อยไว้ตัวเก่านะครับอย่างเช่นงวดนั้นมันอะไรครับ3หลักร้อยตั้ง3ครั้งนะครับ งวดนี้อาจารย์ก็เลยต้องคิดว่านะครับ8มันน่าจะอยู่หลักร้อยอีกหรือเปล่าหรือจะกลับเอายังไงก็แล้วแต่นะครับอาจารย์ก็จับไปตัวเดียวนะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับอาจารย์จะเขียนตรงนี้เลยนะครับตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับเอาไปพิจารณานะครับพิจารณา ถ้ามันยังไม่แน่นอนใจก็นะครับก็ได้โปรดชมเพื่อความบันเทิงก็แล้วกันนะครับ ชมเพื่อความบันเทิงนะครับคุณครับ นะครับไม่ พอเลขเราได้อย่างนี้นะครับทำได้อย่างนี้สำหรับสูตรนี้นะครับ บางสูตรนี่นะครับทำไมถึงต้องทำไปแบบนั้นบางท่านก็ถ้าหากว่าสูตรตัวไหนท่านถูกใจท่านก็จะคอมเมนต์มา <laughs> ดีอกดีใจถ้าสูตรไหนนะครับไม่ถูกใจท่านท่านก็บอกว่าไม่ดีแล้วสูตรอะไรใช้ไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยคุณครับแต่บางครั้งเลขหลอยออกแบบนั้นเลยนะครับเพราะเราไม่รู้จริงๆนะครับเราทำไปตามสูตรนะครับสูตรทุกอย่างตรวจสอบได้นะครับที่อาจารย์ทำไปนี่นะครับคุณครับ <laughs> นะครับว่ามันมาจากตัวไหนต้นสายปลายเหตุเข้ามายังไงเอามาบวกกันยังไง นะครับ อาจารย์ก็ทำไปนะครับ เห็นไหมครับแบบเขาใช้ AI การบวกเลขอะไรๆต่างๆเนี่ยนะครับคุณครับเรามันใช้หัวโบราณแต่เราใช้ความชำนาญในเรื่องการคิดอย่างเงี้ยนะครับมันก็ออกมาจริงๆนะครับแล้วสูตรพวกนี้นะครับใช้มาตลอดนะครับตลอดชีพด้วยนะครับไม่ใช่เพิ่งใช้ นะครับ บางครั้งคุณที่เข้ามาใหม่ๆคนที่คิดหวยเป็นเนี่ยนะครับท่านก็สบประมาทผมว่า เอาหวยเอาสูตรแบบนี้มันเลิกเขาเลิกใช้กันแล้วไม่มีทางถูกงวดนั้นบอกว่าไม่มีเลยสักตัวเดียวโอ้โหมันออกเลยนะครับ392เลยนะครับ3ตัวเลยนะครับตัวนี้เลยนะครับมีอาจารย์ไหนไม่รู้นะครับคอมเมนต์มานะครับก็บอกว่าไม่มีท้าพนัน 100% อะไรอย่างเงี้ย 1,000,000%คุณครับ อาจารย์ไม่เคยท้าท่านหรือไม่เคยท้าใครเลยนะครับเราทำได้ยังไงเราก็ทำไปตามสูตรจริงๆครับ เราเอาความจริงนะครับไม่ใช่มาทัดท้อต่อว่า คุณนะครับก็อยากให้คุณ นะครับ ทำเลขอะไรนะครับอาจารย์ไม่เคยไปละเมิด คุณเลยนะครับอาจารย์ก็ทำไปตาม นั่นเองของกระผมที่มีแนวคิดของแบบนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะนะครับ ใช้เวลายืดเยื้อแล้วก็พูดในสิ่งที่เป็นจริงให้คุณได้ฟังบ้างนะครับแล้วก็ สำหรับคุณที่คอมเมนต์มาบอกว่าชอบพูดให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจารย์ก็ขอโทษนะครับ โปรดให้อภัยเถอะนะครับให้อภัยนะครับดีที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าก็ได้ปิดเสียงไปอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้คุณสบายใจเองนะครับคุณก็จะไม่หงุดหงิดนะครับเห็นเวลากระผมทำบางท่านก็บอกว่าอาจารย์ทัดท้อแล้วก็หัวเราะไปอะไรๆต่างๆนานามันก็สนุกดีนะครับเราอย่าไปซีเรียสอย่าไปอะไรเลยครับคุณครับ ทุกวันนี้นะครับหันหน้า เข้าพึ่งพากันดีกว่านะครับคุณครับเพราะทางกองสลากนะครับไม่กลัวอยู่แล้วนะครับคุณซื้อไปเลยนะครับตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น N3 หรือ N6 อะไรต่างๆนี่นะครับ นะครับเราถูกแล้วก็ได้เงินเดี๋ยวนี้รู้สึกว่านะครับเห็นไหมครับรางวัลที่1นี่จะกระจายนะครับก็เห็นถูกกัน <laughs> หลายแห่งหลายที่เลยนะครับมันก็ดีนะครับก็ทำให้พี่น้องของเรานะครับมีความสุขกันขึ้นมาบ้างนะครับแต่ยังไงก็นะครับพอเพียงนะครับคุณครับงวดหนึ่งสักใบหนึ่งสักชุดหนึ่งอย่างเงี้ยตัดสินใจเนี่ยอย่างเงี้ยอาจารย์ให้คลิปนี้นะครับถ้ามันเกิดไปโดนใจท่านนะท่านก็ซื้อตัวเดียวชุดเดียวก็พอนะครับ N3 ก็20 บาทนะครับเราก็ได้ลุ้นกับเขาแล้วเราก็ไม่ต้องมากังวลนะครับคุณครับหรือจะซื้อ6หลัก แบบนี้นะครับเขาจะออกหรือไม่ถ้าออกท้ายเราก็ยังถูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับครับสำหรับคลิปนี้จากลาท่านเพียงเท่านี้สวัสดีขอบคุณมากนะครับสำหรับคุณท่านที่เข้าใจ